บรรยากาศท่าน้ำสมุทรสาครครับท่าน้ำสมุทรสาคร ว้าวครับว้าว อากาศดีมากเลยครับอากาศดีมากเลย ฝั่งนู้นก็ท่าฉลอมนะครับท่าฉลอมฝั่งนู้นครับ เก็บภาพ สวยๆให้ท่านได้ดูกันครับ วันนี้ผมมาเที่ยว สูงมากครับ ขึ้นสูงมากเลย โอ้สุดยอดเลย โอ้สุดยอดมากเลย ตีลังกาเลยครับ ว่าวเด้อพี่น้องเด้อเขาเรียกว่าว ท่าน้ำสมุทรสาครนะครับ สูงมากเลยครับ สุดยอดเลย ไปแล้วพี่น้องว่าวไง สวยงามมากเลยครับ สวยงามทีเดียว โอ้โห สุดยอดเลยครับ สุดยอดของการเดินทาง